สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว ติ่งฟินสลบ อดีตคู่จิ้น เวียร์ พิงกี้ เจอกันอีกครั้งในรอบ 10 ปี เป็นอดีตคู่จิ้นที่หลายๆคนรอคอยการกลับมาเจอกันอีกครั้ง สำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ กับพิงกี้ สาวิกา ไชยเดช ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมช่องกันมาก่อน พร้อมกับเคยเล่นละครด้วยกัน2เรื่อง นั่นก็คือ เธอคือชีวิต กับวงเวียนหัวใจ โดยเรื่องเธอคือชีวิตออกอากาศเมื่อปี 2551 และเรื่องวงเวียนหัวใจออกอากาศในปี 2552 จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านเวลามาแล้วร่วมกว่า 10 ปี และทั้งเวียร์และพิงกี้ก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆ แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมของพิงกี้นั้นได้โพสต์ภาพคู่กับเวียร์อีกครั้ง ซึ่งพิงกี้ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า หวัดดีเพื่อน คำแรกที่เจอกัน ดวก ผมงอกกี่เส้นละ เอ็นดู แฮชแท็ก วงเวียนหัวใจ 2020 หลังจากนั้นเวียร์ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า คิดถึงเสมอเพื่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกด Subscribe และฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ